ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งน้องเบียร์ล่ำครับพี่น้อง
มาบ้านรางวัล
แม่ปิ
ยาย
ติวเข้มน้องเบียร์นะฮะโอ้
เอื้อยคำตาหวานขึ้นมาบ้านรางวัล ยาย ระวังไหลเด้
เสียงโทนเดียวกันเลย
พยาคมเพิ่นตั้งไว้ขั้นไผได้
เสียงโทนเดียวกันกับแม่ปิ
จังแม่นดีโอ้ยเด้นอ โอ้ยละนะ
ครับ
ลงเป็นอยู่ มาบ้านอยากขึ้นมาบ้าน
เสียงโทนเดียวกันเลยครับเอ่ยนะ
ขึ้นมาบ้านรางวัลขึ้นมาบ้านรางวัลเอ้ยยาย
น้องเบียร์เนี่ย อันนี้เทื่อแรกกันวะเนี่ย ลำเทื่อแรก
เทื่อแรกค่ะปกติมีแต่ไก่ลักจำบ่เฮิดแม่นบ่
ไก่ครูพักรักจำไก่รักจำ
ไก่ลักจำแม่นค่ะปกติมันบ่มีมันไม่มีกรที่ตายตัวเราอาศัยว่าเราอยู่แล้วเราก็อาศัยฟัง
อ่า เราอยู่ไก่ผู้ใดเขาก็ฟังผู้นั้น
แม่นจ้ะเพราะว่าปกติน่ะข้อยอยู่กับแม่ปีน่ะออกนำเรา3 ปีซ้อน
แล้วแต่ว่าปีนี้มีก่อนลำเป็นของเจ้าของเป็นตัวเป็นตน
บ่จ้ะบ่ไทยลำเชียงเหียนลำบ่ได้นี่ล่ะ
นั่นน่ะ สุดยอด
สวยจะได้พยากันใช้ไปทายคนขี้ไล่มาสั่นมือเสาเบิ่งกับบ่ อยู่สิล่ะคนมาปลุกข่อยแม่แม่ เฮ้ยแจนบ้านอีเบียเพิ่นตื่นบอกข่อยอยู่สิล่ะ Happy birthday to you
มาแล้วครับพี่น้องฉากแรก
อุ้ยพอพญา
ฉากแรกมาแล้วนะครับฉากแรก
พญา
ผู้ใดเป็นพ่อพญาอ๋อผู้ไก่
เออลูกมื้อนี้มาแล้วพ่อกับแม่ก็ว่าสิมีเรื่องมาปรึกษาหารือนี่ล่ะลูก ว่า สิให้
โอ้ยแม่พญา
มี ผัวลูกสิเอาบ่ลูกผัวนั่นน่ะว่าจังไดลูก
พระเอกแซมชนะชัยมาแล้วครับ
เขาได้พอพญาไหม
ในตอนนี้ ไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้ามันเอาอังในดวงจี ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีน้องเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้ที่ผาแดงเขานอน คู่ บ่มีไผใด หูแต่ดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั้นนา มาเกี่ยวกายอยู่ในสวง เรื่องบ่ดีบ่ ควรไอ้คำทำลงดัง ได้เก็บปกปิดไว้ในใจอายหลายเดือนผ่าน เพิ่นได้กลับงอสู่บ้านผาพงแล้วบ่เต้ามา จากคำฟ้า โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยนา เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไอ้ข้ามีเรื่องจริงในใจจะสารภาพเพคะ คือว่า
มันบอกได้อยู่ได้แม่
ลูก
เรื่องมันบอก
ห้ามเบาแท้ๆเพคะ คือถ้าเว้าไป ถ้าบอกพ่อขากันแท้ๆแน่นอนเลย
ฉากแรกเป็นเมืองของนางไอนะครับพี่น้อง
พ่อของไอ บ่ให้ผู้ใดฮู้บ่ได้
ประชาชนอยู่ดีกินดีพืชพันธุ์ธัญญาหาร
สั่นบ่พี่สายใย
อีหยังน้อลูก
ว่ามีหยังดอกเพคะเสด็จพ่อ
พอพญาเปลี่ยนไปครับพี่น้อง
ไอ้คำ เป็นอย่างลูกคือเป็นน้ำบาบืออึ้งแท้มีอย่างสิเว้าบ่
ว่ามีหยังดอกเพคะเสด็จพ่อ เพียงแต่ลูกบ่เคยมีไส้ใดมาเกี่ยว เสด็จพ่อสิให้ลูกเลือกผู้ใดเพคะ
เรื่องนี้มันบ่ยากหรอกลูก เดี๋ยวพ่อสิให้อำมาตย์และก็สนมนี่ ไปกล่าวประกาศทั่วบ้านทั่วเมืองเลย เออ แม่ ทั้งสองบทบาทเป็นพ่อเยอะแยะได้ค่ะ
เกิดการแซวกันกินแล้วพี่น้องพอพญาคือออกกระเทยเดี๋ยวมัน
เอาละเสนาบาตย์ทหารทั้งหลาย ไปทำตามที่ข้าพเจ้ารับสั่ง เออคำสั่งได้เลย
ในตอนนี้ และในหัวใจของพี่เลี้ยงได้เกือบเสียงหาความตาย ไอ้คำลอยมีชายต่างเมืองแต่เขาพุ่น ว่าเป็นมีแนวบุญขอกระเด็นจากมา เป็นพี่เลี้ยงรักษา พระธิดาบ่ได้ ได้หลงกลัวย้อนผู้ชาย ซอยปกปิดเรื่องไว้ ย่านถอดใจสิลงหัว พระธิดาสิเอาผัวบ่ให้ไผได้มาหัวบ่ให้เช้าเอ้ย น้อเมืองเอ้ย
จบแล้วบริษัทแรก
แล้วครับ
พี่น้องเอ๋ยโมเสนา
สรุปแล้ว
คำสั่งของพระเจ้าออกไปหลายห้องบอกเราเข้าไปเขา หลายเมืองเกี่ยวกับสิ่งของนั่งไทยข้าที่ดังหอดใต้ทางเมืองพระสุธาน้ำพันที่นานา
เอาที่เจ้า
เอาพระธิดาอย่าเมาเลยนะนั่นเมาไปแล้ว
เอา
แล้วพ่อกระถามว่าซุบซิบยังกันนะ
อ้อพ่ออยู่เทียมกับ
ลูกก็ว่าบ่มีหยังบ่มีหยังเออเอาจังซี่ เรื่องนี้บ่ยากดอกพ่อสิให้อำมาตย์ผู้แนะนำไป พ่อจบพ่อแล้วก็พี่เลี้ยงล่ำขึ้นสรุปกับเตยเขาเลย
พี่น้องเอ้ย
ฉากสอง จบแล้ว
เอาฉากแรกจบแล้วเด้
เอามาฉากสองจ้ะ
ท่านหูเรื่องเยอะ
พี่น้องเอ๋ย
ท่านหูเรื่องนี้จบแล้วป่ะ
หมู่เสนาใหญ่หน่อยรับคำสั่งพระองค์ราช
วันนี้วันที่ลา ขออภัยพี่น้องเด้อเสียงหายครับ
ฉากสองครับพี่น้อง
เราฝากสำเนียงและเสียงเอิญเป็นทำนองลำเพลิน
เนี่ยของแท้ แม่ปิยพรนะฮะ
สาวน้อยเพชร
ฟังไว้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 
นักแสดงเด้อต่างล้วนหมายมันพัฒนา รับใส่ลูกและป่าสถานใหญ่ผู้ใจบุญ มี หัวใจคอยหนุนทรงบุญ มาสู้ไว้ และเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานได้สู่ต่อ ขอบคุณเด้อ คุณพ่อ ขอบคุณเด้อ คุณแม่ ท่านสถานใหญ่น้อย
พูดจริงจ้าที่ห้างเขาขาย
ท่านสถานใหญ่น้อยผู้ไว้ได้ดอกบุญแง่
แม่
และอยู่นักกันจนซอแจ ว่าต้องลวงไปใส่
กำลังสนุกอ่ะกำลังสนุกมีเงินเลยแม่ มาคัก
เราป่าทุกแสงลำไพ ตั้งเต่าเครื่อง น้อมือ บาง
โอ้สุดยอดนะครับแม่ปินะครับแม่พญาสาวหน่อยเพชรบ้านแพงปีนี้ครับพี่น้อง
พระเอกเป็นวี่ข้างหลังค่ะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องฝากไว้สักนิดครับ สวัสดีครับ